สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมใน ID Dexter CK และวันนี้นะครับเราเตรียมนะฮะทั้งหมด 30,000 เพชรนะครับเพื่อมาสุ่มนะฮะในส่วนของเรทอัพนะครับดาวม่วงนั่นเองครับผมแล้วก็เตรียมไปเลยฮะ200 ตัวเน้นๆ 30,000 เพชรซื้อไปครับโอ้ย200 ตัวเน้นๆฮะกดไปทั้งหมด 20 ครั้งแน่นอนครับผมแล้วมาดูกันดีกว่าว่าเรทอัพดาวครั้งนี้ฮะอัพ 12% เป็น 17% เราจะได้ดาวเยอะขนาดไหนและนี่นะฮะก็เป็นโฉมหน้านะครับของต่างๆที่อยู่ในตู้นั่นเองครับที่ต้องการจริงๆก็จะมีพวกตั๋วนะฮะแล้วก็ในการอัพครับผมแล้วก็ในส่วนของเอาไปอัพของแดงนะไปฮะเดี๋ยวเราไปกดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ 10 ใบแรกดูสิได้อะไรมาบ้างได้มาอุ้ยได้ของม่วงมา 2 อันครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะดาวม่วงนะครับผมและก็มาเฮ้ยได้ 3 อันครับท่านผู้ชมถือว่าดีมากๆนะครับโอ้โหอยากได้แบบ 3 อันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเปิดมาได้ 2 อันก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับก็ไม่ได้หลุดเรทมากสักเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมติ 1 ดาวนะก็ถือว่าหลุดเรทแล้วนะครับมาได้2 ดาวกำลังพอดีพอดีครับกลางๆอยากได้ 3 ดาวอะทุกครั้งแบบทุกครั้งเลยนะและนอกจากนี้นะครับการผนึกพลังนะฮะก็เอาไว้ใช้นะครับสำหรับการอัพเลเวลนะครับของแดงนั่นเองครับผมก็อย่าลืมนะที่จะไป สู้นะฮะในส่วนของราชาหรือว่ามาสุ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับโอ้โอเคได้ในส่วนของการ์ดม่วงนะฮะมา 2 อันแล้วก็การ์ดผนึกมาอีก 4 ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับไม่ได้แย่มากครับในส่วนเรทนะฮะจริงๆผมก็อยากได้พวกนี้นะฮะ2อันหลักๆนะครับเป็นการ์ดม่วงนะครับกับในส่วนของเศษชิ้นส่วนโอ้โหได้มาแค่อย่างเดียวนะฮะก็คือการ์ดม่วงโอเคก็ประมาณกลางๆครับได้มา2อันนะดาวม่วง2อันแล้วก็โอ้โห เกลือครับอันนี้ท่านผู้ชมมันอัปเดตมันควรจะได้2อันนะโอ้โห อย่างน้อยนะครับก็ได้ชิ้นส่วนมานะครับก็ยังโอเคนี่แหละครับเนี่ยเขาเรียกว่าคุ้มค่าได้3ใบมาครับต่อ ได้2ใบครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ส้มไม่ค่อยเท่าไหร่มาครับได้2อันกลางๆครับแล้วก็ได้อุปกรณ์ส้มใบหนึ่ง มาโอ้โหได้2ดาวโอเค2ดาวก็ยังโอเคนะครับไป3ไม่3วะได้แค่2ครับท่านผู้ชม แล้วไปกันต่อครับ ได้อันเดียวเกลือจัดๆกดต่อไปได้อีก3อย่างนี้แหละท่านผู้ชม
และอีก 12 ใบสุดท้ายเดี๋ยวเรากด 10 ใบไปเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยได้มา3อันครับท่านผู้ชมเหลือ2ใบสุดท้ายนะครับผมก็เอาเก็บไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปแลกนะครับหลังจากที่เราสุ่มมาทั้งหมด200ใบเดี๋ยวเราไปแลกของเอามาใช้กันดีกว่านะที่หลักๆแน่นอนครับก็คือการ์ดดาวม่วงครับแลกไปเลย4อันและหลังจากนี้ครับก็แลกในส่วนของการ์ดผนึกพลังงานไปนะครับแล้วก็มีในส่วนของน้ำยาฟิวชั่นนะครับหรือว่าน้ำยาประสานนะครับกลายเป็นของแดงนั่นเองเดี๋ยวเราไปอัพกันดีกว่านะครับดูซิว่าค่าพลังที่ขึ้นมาจะเป็นเท่าไหร่บ้างไปฮะดูก่อน จะเอาอัศวินชุดหรือว่า รองเท้าเอ้ยไม่ใช่หรือว่ากางเกงดีนะท่านผู้ชมผมคิดว่าเอากางเกงดีกว่านะเพราะว่าถ้าอัพขึ้นมานะครับจะมีการลด damage หรือว่าอัพเสริม skill นั่นเองนะฮะของเอฟเฟกต์ ที่เป็นนะครับการ์ดแดงหรือว่าชุดแดงนั่นเองครับผม แล้วก็เอาของ Tank Top Master เพิ่มขึ้นมาเป็น2ดาวดีกว่าหรือว่าเอาความเร็วดีครับท่านผู้ชม ถ้าเพิ่มความเร็วเหรอก็ดีเหมือนกันนะก็จะได้เพิ่มความเร็วมาแต่ว่า skill นะมันกว่าจะขึ้นมาก็ต้อง4ดาว3ดาวผมเอาอันที่เป็น damage ดีกว่าครับผม อัพไปเลยฮะ ขึ้นมา2ดาวม่วงนะครับผมแล้วก็อัพอีกหนึ่งฮะขึ้นมา2ดาวม่วงเป็น 300,000โอ้โห อัพทีละ130,000นะท่านผู้ชมขึ้นโคตรเยอะนะครับ แล้วก็แฟต ไม่มีดาวสักอันแต่ผมยังไม่ค่อยอยากใช้นะมันเพิ่มความเร็วใช้ในส่วนของ พลังไฟดีกว่านะมันเร็วกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมอัพอันนี้เลยนะครับไปอีก 86,000 นะครับให้กับเกริวให้กับเกียโรเกียโรนะครับขึ้นไป2ดาวแล้วก็น่าจะหมดแล้วครับไม่สามารถอัพอันไหนได้แล้ว เดี๋ยวเราไปอัพนะครับในส่วนของการ์ดผนึกพลังดีกว่าอัพให้ค่ามันเยอะขึ้นนะครับพลังขึ้นมา 3,000 3,000 3,000 3,000 เพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะไปตรงไหนต่ออัพตรงนี้เลยขึ้นมาอีก 2,300 ครับท่านผู้ชมแค่นี้ก็หมดแล้วฮะ <laughs> เราอัพได้เท่านี้จริงๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปปลดล็อกสักนิดนึงนะครับในส่วนของกางเกง นี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผม ปลดล็อกไปเลยครับโอ้โหได้มาแค่อันเดียวแต่ไม่เป็นไรครับเพิ่มเลือดให้กับฟีนิกแมนนะครับผมแล้วก็ปลดไปเลยครับ2ดาวเน้นๆนะ แล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันนั่นเองแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะฮะว่าเราจะใช้เซตอะไรในการต่อสู้นี่ครับเซตนี้เลยทั้งเซตนะครับ6ตัวเน้นๆและค่าพลังในตอนนี้นะครับอยู่ที่40ล้าน8แสนนั่นเองโอ้โหเพิ่มมาค่อนข้างเยอะมากๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูว่าค่าพลังที่เพิ่มมาขนาดนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรเมื่อต่อสู้ในสนามรบจริงๆไปครับสำหรับในรอบแรกฝั่งเราได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนครับตัวละครอย่างแฟดประกายแสงโจมตีในส่วนของการต่อสู้ไร้ที่สิ้นสุดหรือว่าเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดลำดาบแสงเปิดเมสกิลเข้าไปก่อน2,500,000เน้นๆและฝั่งเรานะฮะก็ใช้แทงท็อปมังสวิรัตแทนนะครับเกียโรเกโรเพราะว่าผมมาคิดที่หลังนะฮะว่าถ้าเกิดสมมุติเลือดเราน้อยกว่าอีกฝ่ายก็ค่อนข้างเสียเปรียบนั่นเองครับผมไปฮะแทงคอปไทเกอร์โจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งฟีนิกซ์สตอมเปิดเข้าไปฮะ110,000 damage ราชาต่อยไปฮะจู่โจมบ้าคลั่งเข้าไปหนึ่งครั้งตามด้วยต่อยสวนกลับขึ้นมาจากแทงคอปมังสวิรัตจากการระเบิดนะฮะกลยุทธ์เข้ามานั่นเองราชาต่อยสวนกลับคืนมาม้าเหล็กฝั่งเราโจมตีสวนกลับคืนไป Damage 4ล้าน9แสนและลด damage ไป 50%เน้นๆดูที่ฝั่งเราจะสามารถชนะได้ไหมโฉบไปจากตัวละครอย่างฟีนิกซ์แมนเกลุกันชุบครับแรงโน้มถ่วงพิโรธสวนกลับคืนมาหนึ่งครั้งราชาสวนกลับคืนมาหนึ่งทีครับโอ้โหไม่มีตัวแทงท็อปมาสเตอร์นะฮะในการทำ damage เพิ่มเติมต่อด้วยและฝั่งเราครับราชาทะเลต่อยสวนกลับคืนไปใส่แทงท็อปมังสวิรัติเข้าไป15ล้าน damage ต่อยอย่างแทงท็อปไทเกอร์หนึ่งครั้งแล้ว ultimate skill ฝั่งเราจะสวนกลับคืนมาหรือเปล่าโอ้โหต่อยสวนกลับคืนมาก่อนครับ2ล้าน3แสนจากตัวละครราชาทะเลลึกจากคุณเซิร์ฟ132แล้วโอ้โหระเบิดกันต่อเนื่องแทงท็อปไทเกอร์นะฮะ แทงท็อปมังสวิรัตินะฮะตายเกิดตายเกิดไปเรื่อยๆเลยโอ้โหใช้เอฟเฟกต์ของฟีนิกซ์แมนได้โคตรสิ้นเปลืองสุดๆนะครับต่อยมาหนึ่งทีจากแทงท็อปไทเกอร์และโอ้โหออกมาตายอีกรอบต่อยมาจากแทงท็อปมังสวิรัติของอีกฝ่ายและแทงท็อปไทเกอร์สวนกลับขึ้นมาหนึ่งครั้งฟีนิกซ์แมนครับ ultimate skill Phoenix Storm เปิดเข้าไป2ล้าน6แสน damage เน้นๆต่อยจากแทงท็อปไทเกอร์เข้าไป1ล้าน8แสน damage ระเบิดจู่โจมจังหวะนี้ซาดเข้าไปหนึ่งทีบัม28ล้าน damage เน้นๆและหายไปเลยนอนกับร่างมะม่วงนะครับสำหรับแทงท็อปมังสวิรัติแล้วมาครับ turn ที่2 rune เปิดไปก่อนตามด้วยลำดาบแสง ultimate skill เปิดเข้าไป1ล้าน5แสน damage เน้นๆและตามด้วยระเบิดจู่โจมจากแทงท็อปมาสเตอร์ระเบิดทุ่มหินไป1ที19ล้านและหายไปเรียบร้อยครับสำหรับเกเรลกันชุบต่อยไป1ทีจากราชาเข้าไป9ล้าน9แสนสะท้อน damage มาแน่นๆแน่นอนครับสำหรับตัวละครอย่าง แทงท็อปมาสเตอร์และต่อยมาจากราชาทะเลหนึ่งครั้งมาเหล็กจู่โจมเรนเจอร์ซาเข้าไป3ล้าน9แสนต่อยเข้ามาดาหนึ่งครั้งแล้วราชาทะเลฝั่งเราครับต่อยใส่แทงท็อปมาสเตอร์โอ้โหรับจบรับเจ็บคนเดียวแล้วสะท้อน damage เจ็บๆแน่นอนครับ4ตัวฝั่งเราเข้ามา14ล้าน damage ตามด้วย rune หนึ่งครั้งมาเหล็กจู่โจมสวนกลับคืนมา9ล้านแสน50,000ไม่ใช่95,000นะครับและราชาต่อยเข้ามา3ล้าน2แสนลบหลีกปลอดภัยไว้ใจแฟนได้ต่อยมาหนึ่งที4ล้าน2แสนและเรียบร้อยฮะเป็นการต่อสู้แบบ3ต่อ4ฝั่งเราจะรอดหรือเปล่าระเบิดจู่โจมเปิดเข้ามา54ล้าน damage เน้นๆราชาต่อยตามต่อยหนึ่งครั้งปั๊ม21ล้านสะท้อน damage เข้าไปจังหวะนี้จะเท่าไหร่ต่อยมาจากแทงท็อปไทเกอร์อีกหนึ่งครั้งสะท้อนโอ้โหหายไปเรียบร้อยครับสำหรับทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นราชาทะเลฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็หายไปเรียบร้อยโจมตีจากม้าเหล็กหนึ่งครั้งต่อยเข้ามาหนึ่งทีแล้วฝั่งเราจะรอดหรือเปล่าหัวธรรมดาจากกระบองเหล็กหนึ่งครั้ง2ล้าน1แสน damage ต่อยมาจากแทงท็อปไทเกอร์ตามต่อยหนึ่งทีและแทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งเรา ultimate skill ระเบิดจู่โจมบึ้มเข้ามา11ล้าน damage แต่เลือดยังเหลืออีก4ข้อ4ขั้นโอ้โห4เม็ด gem ทั้งสองฝ่ายเหลือ4เม็ด gem ครับไม่ว่าจะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งเขาหรือฝั่งเราลำดับแสงเปิด ultimate skill ไปแทงท็อปมาสเตอร์ของอีกฝ่ายครับในเซิร์ฟ132ระเบิดสวนกลับคืนมาใส่แฟดประกายแสงเข้ามา 48,000 damage และยังตามต่อครับจากการระเบิดจู่โจม1ครั้งจากกลยุทธ์ต่อยมาจากแทงท็อปไทเกอร์มาเหล็กซัดเข้ามา3 damage หลบหลีกปลอดภัยไว้ใจแฟนและยังต่อยต่อเข้าไป4ล้าน2แสนแรงจัดหวดเข้ามา1ล้าน6แสนจากกระบองเหล็กต่อยย้ำตามต่ออีก2ล้าน4แสนสะท้อน damage เข้าไป4ล้าน2แสนระเบิดจู่โจมเลิศ ulti เข้าไป12ล้าน damage แต่ฝั่งเราครับก็เตรียมตัวรับ damage สะท้อนสวนขึ้นมา6ล้าน1แสนลำดาบแสงในเมตกิวเปิดยังดำไปอีก1ครั้ง เข้าไป2,400,000 damage นะใน turn ที่4ระเบิดสวนกลับคืนมาแต่ยังยืนอยู่ได้ครับสำหรับแฟดและระเบิดของจริงมาแล้วร้อยครับเข้าไป8ล้าน damage เน้นๆฝั่งเราเหลือเพียงแค่ตัวสุดท้ายครับม้าเหล็กจู่โจมสวนกลับคืนมาฝั่งเราน่าจะเล่นด้วยยากมากๆกับบองเหล็กหัวสวนกลับคืนมา2,800,000 damage ถ้าเกิดเรามี passive 2เราน่าจะตายยากมากกว่านี้ระเบิดจู่โจมที่เป็น skill เข้าไปบัมเข้าไป13ล้าน damage และเลือดยังเหลือ2หลอดครับฝั่งเราน่าจะไม่น่ารอดระเบิดจู่โจมจังหวะนี้สวนกลับคืนมาบัมเข้าไป10ล้าน damage และตามต่อด้วยต่อยเข้ามา1ครั้ง2,300,000ระเบิดซ้ำตามอีก1ครั้ง4ล้าน2อย่างไงครับกับบองเหล็กหมุนหัวสวนกลับคืนมาและเรียบร้อยครับฝั่งเราแพ้ไปครับท่านผู้ชมโอ้โหขนาดพลังเพิ่มมาแบบเกือบล้านนะโอเคดีครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับกับตัวละครอื่นนะครับผมไปกดสู้ฮะ และเราก็จะกดข้ามนะครับดูซิว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าเมื่อกี้นะแพ้ไปน่าเสียดายมากๆนะแต่รอบนี้คาดว่าน่าจะชนะและเรียบร้อยฮะท้าดวลชนะไปต่อครับอีกสักหนึ่งตานะครับแบบข้ามๆกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวดีไหมนะ เอาด้วงเข้ามานะครับจะได้สะท้อน damage กันยับยับกันไปเลยแล้วมาลุยกันครับสำหรับการจับคู่ในรอบนี้จะเจอใคร กำลังเลือกศัตรูครับอีกฝ่ายก็ กลัวเราหรือเปล่าฮะน่าจะออกมาช้าเหมือนกันและไปสู้กับดีกว่านะครับค่าพลัง47ล้านหรือว่า63ล้านแต่63ล้านน่าจะแพ้แต่ว่ายังไงเราก็สู้ไม่ถอยครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรากดข้ามไปเลยสำหรับฝั่งเราครับเด็กเซอร์ได้โจมตีก่อนลำดาบแสงเปิดเข้าไปฮะ2,100,000 damage เน้นๆและตามต่อด้วยต่อยหนึ่งครั้งและข้ามไปเลยครับท่านผู้ชม แพ้ฮะ <laughs> อะไรของตัวเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้นะฮะเราก็ได้มาสุ่มนะฮะ rate up และก็ได้ค่าพลังเพิ่มมาค่อนข้างมากเลยทีเดียว
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย